สวัสดีครับ จาก PATTANA NON ทบุรีนะครับ วันนี้มารีวิวเปลี่ยนใส้แบตสว่านของยี่ห้อ SWITSS MULITARY โอ้โหตัวนี้นี่แม่สุดยอดจริงๆ ใช้แบตนิกเกิลแคดเมียมนะฮะ 12 ก้อนนะตัวนี้ 12 ก้อน เพื่อนช่างก็ส่งมาให้เราจัดการเปลี่ยนให้ แข็งอ่ะ 12 ก้อน แรงมากนะครับ คงเสียมานานแล้วก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนที่ไหนแบตมันก็หาไม่ได้ พอดีเห็นพัฒนารับซ่อมเปลี่ยนไส้แบตก็เลยส่งมานะครับ เป็น 12 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์ แต่เราใส่ให้ก็เป็นรุ่น 3,000 มิลลิแอมป์เลยนะ กระแสจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เอาไปใช้หาเงินได้อีกยาวๆนะครับ สว่านตัวนี้ผมก็ไม่รู้ราคาเนาะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ แต่ว่าดูสภาพดูแรงบิดแล้วก็คงเป็นสว่านที่ดีอ่ะนะครับ เพื่อนช่างก็คงไม่อยากจะทิ้งเสียดายนะครับ ก็เลยส่งมาทำนะครับ ก็หวังว่าคงเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ PATTANA NON ทบุรีนะครับ ขอบคุณครับ